คนพูดถึงเราไม่ดี คนคิดถึงเราไม่ดี มันไม่ใช่เรื่องแปลก มันเป็นเรื่องปกติ ซึ่งในขณะนี้ที่คุณผู้ชมคุยกับผมเนี่ย อาจจะมีคนนินทาท่านอยู่ก็ได้ แต่ทำไมท่านไม่เจ็บ เพราะท่านไม่รู้ไง เพราะท่านไม่รู้ ไม่ใช่ว่าเราไม่ได้ยินเสียงนินทาแล้วจะไม่มีคนนินทาเรานะครับ เพียงแค่เราไม่ได้ยินแค่นั้นเอง ดังนั้นเนี่ยอย่าไปใส่ใจ คำพูดน่ะมันไม่เคยทำร้ายใครจริงหรอกครับ ตัวเราต่างหากที่เก็บเอามาคิด เก็บเอามาทำร้ายตัวเราเอง คำพูดของคนมันพูดไปเรื่อยอะ และยิ่งคนที่มันมีแผลในใจ ปากก็จะพูดในสิ่งซึ่งเป็นอคติ ปากก็จะพูดที่คิดว่าจะทิ่มแทงคนอื่น อัลลอฮฺอักบัร อัสตัฆฟิรุลลอฮ์ ปากของเขามันแค่ลมผ่านปากมีเสียง แต่การที่เราเก็บเอามาคิดและมาเจ็บเนี่ย เพราะเราเอามาทำร้ายตัวเราเองจริงๆ ไม่นึกถึงมันบ้างก็ได้ ไม่ต้องไปแปลความหมายบ้างก็ดี สำหรับบังอุมัรเองเนี่ยขนาดคนเนี่ยแขวะต่อหน้านะ บังยังคิดในทางที่ดีเลยว่าโอ้มันคงไม่ได้ตั้งใจหรอก อ๋อเขาไม่ได้คิดอย่างนั้นหรอก ขนาดว่าเรามันยังไม่กล้าว่าตรงๆเลย มันยังต้องแขวะอ้อมๆเลย แล้วนับภาษาอะไรทำไมเราต้องไปแปลความหมายตรงๆด้วย แล้วถ้าเกิดเขาว่าเราตรงๆล่ะ ถ้าเขาว่าเราตรงๆเราไม่ดีเราอย่างนั้นอย่างนี้ เราเป็นจริงไหม เป็นไม่จริง ปัญหาอยู่ที่ใคร ปัญหาอยู่ที่เขาทุกวันนี้ผมเชื่อว่าในชีวิตของคนเรายังมีคนที่เข้าใจในตัวเราแบบผิดๆเนี่ยเยอะมาก เรามักจะเป็นเรื่องเล่าตัวร้ายในปากคนอื่นเสมอ บางท่านเนี่ยเคยถามบางนะ บังเนี่ยพยายามทำแต่สิ่งที่ดีแบบนี้ยังมีคนที่พูดถึงบังไม่ดีเหรอ อัลลอฮ์บังเป็นแค่ฝุ่นผงที่เท้านบีอ่ะ ความดีเนี่ยแค่ฝุ่นผงที่เท้านบีเนี่ยคุณผู้ชมนะท่านนบีเนี่ยดี 100% เนี่ยท่านนบียังถูกคนนินทาจนถึงวันเนี้ยแล้วคุณผู้ชมกับผมนี่แค่ไหนเหรอฮะ เรานี่ดีแค่ไหนเหรอฮะที่จะไม่มีคนนินทาฮะ แล้วเราเป็นใครฮะที่ใครแตะต้องไม่ได้เลย อุนินทาไม่ได้เลยคุณผู้ชม วันเนี้ยถ้าผมกลับคืนสู่อัลลอฮ์ผมจะย่อยกลายเป็นทองเหรอ ผมย่อยกลายเป็นดินฮะ ผมก็แค่ดินเท่านั้นเอง มันไม่ได้มีราคาอะไรเลย เราก็เป็นแค่ดินที่ไร้ค่าที่มาจากอัลลอฮ์ก็ต้องกลับคืนสู่อัลลอฮ์ ดังนั้นคนที่มันว่าร้ายเราพูดถึงเราไม่ดี เขาต้องรับเต็มๆกับทุกเม็ดที่เขาทำฮะ และอัลลอฮ์ทรงยุติธรรมฮะ ท่านไม่ต้องตั้งข้อสงสัยเลยว่าเขาจะเจออะไร ผมเนี่ยทุกวันเนี่ยบอกตรงๆว่าใครที่เคยทำร้ายผมเนี่ย แล้วเขาเผชิญชะตากรรมที่น่าสงสารนะ ผมไม่เคยคิดจะเหยียบย่ำใครเลยแม้แต่คนเดียว แม้ว่าจะทำร้ายผมแบบสาหัสเลยนะครับ เพราะอะไรรู้ไหมฮะ เพราะกระบวนการของการที่เขาทำร้ายผมเนี่ย เป็นบทเรียนที่ทำให้ผมอดทนและเป็นอุมัตทุกวันเนี่ย อัลลอฮ์ให้ผ่านตรงนั้นมา เพื่อให้บางได้รู้ว่าอดทนเนี่ยมีความสุขขนาดไหน ดังนั้นเมื่อเขาเป็นเครื่องมือที่อัลลอฮ์ให้มาทดสอบ เพื่อให้มาฝึกให้ได้รับบทเรียนชีวิตเนี่ย ผมไม่โกรธเขาหรอก ผมมีแต่ความรู้สึกอยากให้อัลลอฮ์เปิดใจเขา ให้ทุกคนเนี่ยที่ไม่ดีกับผมได้มีความสุขกับการปรับปรุงตัวเอง เปลี่ยนแปลงตัวเอง ให้เขาได้ผ่อนคลาย เขาจะได้มีความสุขสักทีหนึ่งคุณผู้ชม มันไม่เหลือเวลาที่เราจะต้องมานั่งแค้นใครอะ ซอฮาบะห์เนี่ยก่อนนอนเนี่ยอภัยให้กับคนทุกคนที่อธรรมกับเขาเนี่ย นบีบอกได้ยินเสียงฝีเท้าเขาในสวรรค์เลยอะ คุณผู้ชม อยากจะเอาคนนี้ลงนรกให้ได้เพราะมันผิดกับเราหรือคุณผู้ชมอยากจะได้มีเสียงฝีเท้าในสวรรค์นะฮะแน่นอนคุณผู้ชมบอกว่ามันจะลงนรกหรือขึ้นสวรรค์มันไม่ได้เกี่ยวกับเราเลยนะฮะแต่ตัวเราต้องไปสวรรค์ให้ได้คุณผู้ชมเนียดแบบซอฮาบะห์คนนี้เลยอภัยให้เขาทุกคนนั่นแหละใครทำไม่ดีกับเราอภัยไปแม้กระทั่งทุกวันเนี่ยมันยังทำไม่ดีกับเราก็ตามอภัยไปเขาทำร้ายมารังแกมาพูดไม่ดีมาเราก็แก้ไขไปอันไหนที่มันไม่ได้สะเทือนเราไม่ได้มากระทบกับเราก็ไม่ต้องไปแก้ไขใครอยากจะฟังคำอธิบายก็มาถามใครที่อยากจะเชื่อเลยก็ปล่อยเชื่อไปเพราะว่าอะไรคุณผู้ชมคนที่นินทาและคนที่เชื่อง่ายๆหูเบาเนี่ยมันก็ไม่ต่างอะไรกับสุนัขกับสิ่งปฏิกูลนะคุณผู้ชมนะฮะมันห้ามกันไม่ได้ดังนั้นเนี่ยส่วนหนึ่งก็เป็นสุนัขชอบกินสิ่งปฏิกูลอีกส่วนหนึ่งก็เป็นสิ่งปฏิกูลคุณผู้ชมอยากจะคบเหรอครับคนแบบนี้